ก็สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้มารีวิวนะครับโต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับตัวนี้เป็นโต๊ะเลื่อยขนาดเจ็ดนิ้วนะ ติดตั้งเลื่อยวงเดือนขนาดเจ็ดนิ้วไว้ด้านในนี่นะครับก็หน้า top เนี่ยใช้ไม้ยางพาราประสานนะครับเป็นไม้จริงนะ ไม่ได้ใช้เป็นไม้อัดนะครับข้อดีก็คือความหนักนะครับแล้วก็ความแข็งแรงสูงนะครับแต่ข้อเสียก็คือ ให้ตัวสูงมากนะครับให้ตัวหมายความว่า โดนสภาพอากาศชื้นอากาศร้อนอย่างเงี้ยก็จะมีการให้ตัวที่สูงนะครับอาจจะโก่งบ้างบิดบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับทำให้โต๊ะมันเสียฉากนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะตัวนี้เป็นรางสไลด์นะครับถาดตัดนะ แต่ผมทำตัวรั้วซอยไว้แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะมี สเกลบอกนะครับ ใช้เป็นเหล็กนะครับเพื่อความฉากของโต๊ะนะครับนี่ ใช้เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็ทำล้อไว้ด้วยนะครับสองล้อนะครับ ก็ยกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็เข็นข้างหนึ่งเพราะว่าไม่สามารถใส่ล้อได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะ สั่นโต๊ะสั่นนะครับ ตัวนี้เป็นตู้นะครับไว้ สำหรับยกใบเลื่อยนะครับนี่เลื่อยวงเดือนอยู่นี่นะครับ อาจจะยกใบเลื่อยขึ้นเวลาที่เราตัดไม้นะครับก็ตามขนาดนะครับ อันนี้พุสติกนะครับ ใช้นานแล้วนะโอเคเดี๋ยวถ้าตัดเสร็จยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูทีนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ